สวัสดีครับเพื่อนๆ คราวก่อนผมทำประตูรั้วตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมลายไม้กับตัวเหล็กนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำตัวระแนงรั้วนะครับ ระแนงรั้วตรงนี้ ผมเรียกว่าระแนงรั้วแล้วกันเนาะ ก็จะมีทั้งหมด 27 ช่องนะครับ นู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่น คราวนี้เราจะใช้เป็นวัสดุแผ่นเมทัลชีทนะครับ กับเหล็กนะครับ ซึ่งจะลดค่าใช้จ่ายประหยัดลงมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำในแบบของผมได้เลยครับผม ก่อนอื่นผมก็จะสร้างแบบขึ้นมาก่อนนะครับ แบบสำหรับทำระแนงรั้วตัวนี้ครับผม เพื่อที่เราจะกำหนดวัสดุว่าใช้เหล็กเท่าไหร่ ใช้แผ่นเมทัลชีทเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผม ก็จะกำหนดระยะห่างของตัวรั้วนะครับ ระยะห่าง แล้วก็พวกความสูง ก็ตามแบบของเรานะครับ ส่วนผมก็จะทำแบบขึ้นมาในลักษณะนี้ครับผม ก็จะมีระยะห่างตัวระยะห่างระหว่างช่องอย่างเงี้ยครับผม เราก็จะทำงานง่ายขึ้นครับ ถ้ามีแบบนะครับ มันจะลงตัวนะครับ จากนั้นเราก็ไปซื้อเหล็กมาครับ เหล็กก็ซื้อตามแบบครับผม ว่าเราใช้ทั้งหมดเนี่ยความยาวเท่าไหร่นะครับ ใช้จำนวนกี่เส้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ผมใช้เป็นเหล็กตัว 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วนะครับ เป็นตัวกรอบโครง แล้วก็ตัวซี่รั้วเนี่ยใช้ตัวเหล็ก 6 หุนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเหล็กแผ่นนะครับ เหล็กแผ่นตัวนี้ 1 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีเหล็กเส้นนะครับ ใช้สำหรับยึดตัวระแนงรั้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวแผ่นเมทัลชีทนะครับ แผ่นเมทัลชีทเคลือบลายไม้นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ เคลือบลายไม้ หน้ากว้าง 4 นิ้วนะครับผม ตรงนี้เราก็สามารถสั่งตัดความยาวได้ครับผม อย่างของผมเนี่ยใช้ความยาว 60 เซน แล้วก็สั่งเขาตัดความยาว 60 เซนนะครับ เขาจะคิดราคาเป็นเมตรนะครับผม ในแต่ละพื้นที่ก็ราคาต่างกันไปนะครับผม แต่ไม่แพงครับผม ตัวนี้ถือว่าไม่แพงครับ เราก็จะได้มาในลักษณะนี้เลยครับผม มันจะเป็นลายไม้ครับผม แบบสีก็มีนะครับสำหรับท่านที่ชอบแบบสี ส่วนด้านหลังมันก็จะเป็นสีของการชุบซิงค์ ชุบสังกะสีทั่วไปนะครับผม ก็มันจะมีสีด้านเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบสีให้ดูนะครับ ไอตัวประตูเนี่ยเราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับผม ซึ่งวัสดุมันคืออลูมิเนียมเคลือบลายไม้นะครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นเมทัลชีทเคลือบลายไม้ครับผม มันก็จะไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ สังเกตดูก็คือตัว แผ่นเมทัลชีทเนี่ยจะมีรอยง่ายกว่านะฮะอย่างอันเนี้ยวางทับกันมาในระหว่างที่ขนย้ายมานะฮะ ก็วางทับกันมามันก็เป็นรอยขีดข่วนนะฮะ ส่วนตัวอลูมิเนียมเคลือบลายไม้เนี่ย มันไม่ค่อยเป็นรอยนะฮะ ตอนที่ผม โดนรอยขีดข่วนนี้มันไม่ค่อยเป็นรอยง่ายนะฮะ แล้วมันก็จะดูสีมันจะดูหนากว่าด้วยนะฮะ ส่วนขนาดเนี่ยมันเป็นขนาด4นิ้วเท่ากันนะฮะ หมายถึงรวมปีกมันนะฮะ รวมปีกมัน4นิ้วเท่ากันนะฮะ สีก็ใกล้เคียงนะครับ ตัวนี้คือมันคนละยี่ห้อนะคนละแบบนะฮะ ก็เราเลือกสีที่มันใกล้เคียงกันที่สุดแล้วนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นผมก็จะ เอาตัวเหล็ก 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วเนี่ยมาตัดเป็นกรอบก่อนนะฮะ ตัดเป็นกรอบ ก็วัดตามแบบของเรานะครับ เช่นเคยนะฮะ ตัวแรกเนี่ยต้องวัดให้เป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอามาทำเป็นแบบด้วยนะฮะ ทำเป็นแบบเป็นจิ๊กจับ ด้วยนะครับผม ก็เชื่อมจับฉาก ให้ได้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับผม ก็ตามแบบนะครับ ตามแบบของเรานะฮะ ของผมก็จะ ความกว้างนี่2 เมตร สูงอยู่ที่ 70 เซนนะครับผม ก็จะได้ตามนี้ครับผม ต่อมาก็จะมาตัดตัวซี่ ระแนงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม ในตัวแรกเนี่ยต้องวัดให้เป๊ะๆเลยนะครับผม จะได้เอามาทำเป็นแบบครับผม มันจะได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับผมว่า แบบที่พูดถึงเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับผม ตัวนี้เราก็วัดระยะห่าง ตามแบบของเราที่เรากำหนดไว้นะครับ ต้องการเท่าไหร่ จากนั้นเราก็มาเจียเก็บรอยเชื่อมด้านบนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะใช้เป็นแบบ เราก็จะเจียเก็บเพื่อที่จะเอาเหล็ก ตัวต่อไปเนี่ยเอามาวางทับ มันจะได้ไม่สะดุดไม่ ตะแคงบิดเบี้ยวนะฮะ เราก็เจียเก็บด้านบนให้มันเรียบนะฮะ ก็ให้มันเรียบทุกด้านในลักษณะนี้นะฮะ ต่อมาเราก็จะเอาเศษเหล็กนะครับผมมาเชื่อมเป็นเสาเป็นจิ๊กล็อกนะครับ เศษเหล็กก็จะเหลือจากการตัดครั้งก่อนๆนะครับ เอามาตัด เอามาเชื่อมติดนะฮะ เอามาเชื่อมติด เป็นเสาเป็นจิ๊กล็อกในลักษณะนี้นะครับผม ตอนที่ ตัวนี้เราก็จะใช้งานได้นะฮะ ใช้งานได้อีก เพราะว่า พอเราเสร็จถึงตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็มาเคาะตัวเหล็กชิ้นเล็กๆเนี่ยออก แล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาไปใช้ เอาไปติดรั้วได้ตามปกติเลยครับผม แต่ตอนนี้เราเอามาทำเป็นแบบก่อนนะครับ เป็นตัวต้นแบบนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับว่าลักษณะไหนนะครับผม ก็ จะเอาเหล็กที่เราตัดตามขนาดเหล็กเราก็วัดตามขนาดตามปกตินะฮะ แต่ตัวเนี้ยเรา จะเอามาวางใส่เนี่ย มันก็จะไม่ต้องมาจับฉากให้มันยุ่งยากครับ เราก็จับใส่จับใส่ เสร็จแล้วเราก็เชื่อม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 แบบมันก็จะเร็วครับ งานมันก็จะเร็ว แต่ว่าถ้า ท่านไหนที่ทำรั้วแค่3ช่อง4ช่องอะไรเงี้ย มันก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่า แบบนั้น มันจะช้านะ <laughs> ก็คือของผมเนี่ยมันหลายช่องก็เลยทำแบบนี้ครับผม มันจะทำให้ เหมือนการก๊อปแบบได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ถ้างานน้อยก็ ทำช่องใครช่องมันไปเลยครับผม มันจะเร็วกว่านี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวซี่เนี่ยก็จะเป็นตัว กั้นแค่ด้านเดียวนะฮะตัวนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับตัวนี้ เราก็ดันชิดแล้วก็เชื่อมได้เลยครับ ในลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็จะ เอาเหล็กมาใส่เต็มทุกช่องครับผม แล้วก็เชื่อมได้เลยครับ เชื่อมตามปกติได้เลย มันก็จะไม่บิดเบี้ยวไปไหนนะครับ เพราะว่า มันจะมีตัว เหล็กเล็กๆเนี่ยคอยล็อกไว้ทุกช่องนะครับ เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วก็ แกะออกจากแบบครับผม แกะออกจากแบบแล้วก็เชื่อมด้านหลัง นะครับ แกะออกจากแบบก็ นี่จะได้ในลักษณะนี้เลยครับผม ตัวต่อไปก็จะทำเหมือนกันครับ อย่างของผมเนี่ยมี 27 ช่องก็ทำแบบนี้ไป 26 ช่องนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เอาตัวแบบนั่นแหละครับผม เอามาเคาะตัวเสาเล็กๆออกแล้วก็ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาตัวเหล็กแผ่นนะครับ เหล็กแผ่นเหล็กแฟลตบาร์ เอามาเชื่อมติดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะครับ เชื่อมติดเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับ ยึดตัวแผ่น เมทัลชีทนะครับ เราก็จะยิงสกรูติดกับตัวเหล็กแผ่นเนี่ยครับผม เราจะมาเชื่อมติดด้านหลังในลักษณะนี้เอาไว้นะครับ ตัวแผ่นเมทัลชีทก็จะใส่ในช่องนี้นะครับ ใส่ในช่องนี้ทุกๆช่องนะครับ เราก็ยิงสกรูด้านหน้าเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ลงมือทาสีนะครับ ทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ทาสีเนี่ยทา2รอบนะครับ ผมใช้เป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้าน ตัวสีนี่ก็จะใช้เป็นสี Beyer Griptec 2 in 1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้รองพื้นนะครับ เพราะมันเป็นรองพื้นในตัว แล้วก็สีจริงในตัวนะฮะ 2 in 1 นะครับ ทาง่ายนะครับรุ่นนี้ จากนั้นเราก็จะมาเจาะตัวเสานะครับ เจาะ สำหรับยึด ตัวโครงเหล็กเข้าไปนะครับ เจาะรูขนาด 8 มิลนะครับ แล้วก็วัดขนาดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เจาะเข้าไปนะครับ ใช้ดอกเจาะปูนนะครับ เจาะเข้าไปได้เลย ผมใช้เจาะเนี่ยความลึกที่ 2 นิ้วนะครับ เจาะความลึก 2 นิ้ว แล้วก็จะเอา ตัวเหล็กเส้นขนาด 8 มิลเนี่ย มาตีใส่อีกทีนะครับ เมื่อเจาะเสร็จเราก็จะได้รูในลักษณะนี้นะครับผม แบบนี้นะฮะ แล้วก็เจาะ ฝั่งละ2ตัวนะครับ ฝั่งละ2รูนะฮะ จากนั้นเราก็จะเอาตัวเหล็กเส้น RB8 เนี่ยครับผม เหล็กเส้น 8 มิลนะครับผม เอามาตีอัดเข้าไปเลยนะครับ เอามา ตอกอัดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะตอกเนี่ย ผมก็จะเอาเหล็กเนี่ย เอามาตีให้มันงอก่อนนะครับ เพื่อที่ให้มันไป เหนี่ยวรั้งกันเอาไว้ในรูให้มันแน่นนะครับ ให้มันแน่น ในภายภาคหน้าเนี่ย มันจะได้ ไม่มีโอกาสที่จะหลวมนะครับ พอทำให้มันงอแล้วก็ตอกอัดเข้าไปเนี่ย มันจะยิ่งแน่นเข้าไปอีกนะครับ แบบนี้ครับผม อย่าลืมทำความสะอาดรูก่อนต่อเข้าไปนะครับ ก็คือเอาขี้ปูนข้างในออกให้หมดนะฮะ ไม่งั้นมันจะต่อเข้าไปแล้วมันจะไม่เข้านะฮะ เอาออกก็ยากด้วยนะครับ ตอกด้านละ2ตัวอย่างเงี้ยฮะ ตอกด้านละ2ตัว เราก็จะได้ในลักษณะนี้ครับผม แน่นตึ๊บครับผม ไม่มีหลุดครับผมแบบนี้ ดีกว่าพุกนะครับ ตัวนี้ดีกว่าพุกนะฮะ หลังจากที่เรา ตอกเหล็กเส้นเอาไว้ในลักษณะนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะเอาตัวโครงรั้วของเราเนี่ยเอามาวาง เอามาใส่แล้วก็เชื่อม ยึดแบบนี้เลยครับผม เชื่อม ติ๊ก Tag เอาไว้ก่อนนะครับ เชื่อม Tag เอาไว้ก่อน ก่อนที่เราจะเชื่อมเข้าไปเนี่ย ผมก็จะเอาตัวเนี้ย เอาตัว เหล็ก 2 นิ้วเนี่ยเอามาวางด้านล่างครับผม เพราะว่าผมต้องการระยะห่างด้านล่าง 2 นิ้วอยู่แล้วครับ ก็จะเอามาวางรองเอาไว้ในลักษณะนี้ครับผม มันจะง่ายครับผม แล้วก็วัดด้านข้างให้เท่าๆกันฮะ จากนั้นก็เชื่อม Tag เอาไว้ได้เลยครับผม ส่วนไอ้ตัวหูด้านข้างเนี่ย เราจะ มาวัดระยะห่าง แล้วก็ตัดเหล็กมาใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าในแต่ละช่องเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ในการตั้งเสาก่อฉาบเนี่ย ในแต่ละช่องมันไม่เท่ากันนะครับ บางทีมันจะคลาดเคลื่อนไปเซน2เซนอย่างเงี้ย มันก็เลยจะทำหูมาไว้รอไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ตัดมาใส่ทีหลังนะครับ ตัวหูยึด เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า ผมจะทำแบบวิธีไหนนะ เมื่อเรา เชื่อม ติดเข้าไปเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม ในตอนนี้ผมเชื่อมโครงเหล็กเข้ากับเหล็กเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เชื่อมยึดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา ผมก็จะมาวัดช่องนี้ครับผม วัดความกว้างของช่องนะครับ ในแต่ละตำแหน่งก็จะไปตัดเหล็ก มาตาม ขนาดความกว้างนะครับ จะเห็นได้ว่าสองฝั่งเนี่ยมันกว้างไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าในการก่อฉาบเนี่ยเขาทำหนาบางไม่เท่ากันนะครับ ตอนนี้ผมติดเหล็กตัวนี้ ตลอดแนวแล้วนะครับผม ถึงขั้นตอนที่จะมาใส่ตัว หูยึดตัวนี้นะครับ หูยึดด้านข้างนะครับ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเราใส่มันก็จะแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าหูยึดมันจะอยู่ใกล้เสามากขึ้นนะ ตัวจุดตำแหน่งเชื่อมนะครับ มันจะอยู่ใกล้เสามากขึ้นครับ ก็จะเอามาใส่ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมยึดเข้าไปได้เลยนะครับ เราก็จะเชื่อมเต็มเลยนะครับ จุดนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวเข้าไปเชื่อมอีกรอบนะครับ จากนั้นเราก็จะไปเชื่อมด้านหลัง อีกทีนะครับผม ทำแบบนี้ทุกจุดนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราเชื่อมด้านหน้าไปก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปเชื่อมข้างในนะครับ ไปเชื่อมด้านหลัง ด้านหลังเราก็จะ นี้จะใส่ แผ่นรองไว้สักหน่อยนะครับ แต่จริงๆเราก็ทาสีทับอยู่แล้วนะครับ ตัวกำแพงปูนเนี่ยก็เดี๋ยวจะทาสีอีกรอบนะครับ จากนั้นเราก็มาถึงขั้นตอนทาสีเก็บนะครับ อันนี้ผมเพิ่งทาสีไปนะครับ ก็ยังไม่แห้งครับ จะเห็นว่ามันคนละสีคือมันยังไม่แห้งนะ ทาสีเก็บในลักษณะนี้ครับผม มันก็จะเรียบร้อยขึ้นนะฮะ เราก็จะได้โครงรั้วในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็ จะนำแผ่นเมทัลชีทเคลือบลายไม้ของเราเนี่ยเอามาติดนะครับ เอามาติดเข้ากับตัวโครงรั้วอีกทีนะครับ โดยการยิงสกรูนะ แผ่นเมทัลชีทก็จะใส่ไปในลักษณะนี้นะครับผม ก็เล็งให้กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ใช้สกรูเนี่ยจะเป็นหัวสว่านนะครับ ก็จะเป็นสกรูหัวสว่านก็ซื้อมาพร้อมแผ่นเมทัลชีทนี่เลยครับผมก็ใช้ยิงนะครับ1แผ่นยิงสกรู4ตัวนะครับ บนล่างฝั่งละ2นะครับ ก็จะติด ในลักษณะนี้ครับผม ยิงบนล่างครับผม ส่วนตัวเศษเหล็กที่เห็นอยู่เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาเป่าฝุ่นเป่า เศษทิ้งทีหลังนะครับ ติดไปแล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ครับใน1ช่องเนี่ยเราติดไปทั้งหมด9แผ่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยสวยงามใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเป่าฝุ่นนะครับ เป่าฝุ่น เป่าเศษเหล็กออกจาก บนชิ้นงานของเรานะครับ ที่ต้องเป่าเนี่ยเพราะว่าถ้าเราปล่อยเอาไว้นะครับมันเป็นเศษเหล็กที่เราเจาะ ออกมาเป็นขุยเล็กๆนะฮะ ถ้าเราปล่อยเอาไว้เนี่ยมันโดนฝนแล้วมันจะเป็นสนิมนะครับถึงตอนนั้นเราจะทำความสะอาดได้ยากเลยนะครับ อาจจะต้องทาสีทับอีกทีเลยนะครับผมเพราะว่าสนิมเนี่ยมันเช็ดออกยากนะครับยิ่งเป็นสีดำด้านนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เป็นสีทั้งสองด้านเหมือนกับตัว แผ่นอลูมิเนียมลายไม้นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ราคามันจะถูกกว่านะ ตัวนี้ส่วนตัวประตูเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมลายไม้นะครับ มันจะเคลือบทั้งสองด้านครับ ราคามันก็จะสูง ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เราจะเน้นประหยัดนะครับ ก็เลย เลือกใช้วัสดุแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไปดูด้านหน้าก็จะสวยเหมือนกันครับผม สวยงามใช้ได้เลยแหละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรั้วเหล็ก ติดแผ่นเมทัลชีทลายไม้นะครับ ด้วยงบประมาณ 20,000 บาทนะครับ ก็ตัวเหล็กเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ แล้วก็ตัว แผ่นเมทัลชีทเนี่ยใช้ไป ก็เกือบเกือบ 7,000 ครับ ตีไปว่า 7,000 นะครับ รวมแล้วก็ 20,000 บาทเฉพาะค่าของนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันนะครับ ขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.